โอเค วันนี้เป็นวิดีโอ vlog ขำๆนะครับ ผมจะ ไป ผมจะไปไลฟ์นะครับ ไปไลฟ์ ที่บ้านแอดมินเต้ย โดยที่เราจะไลฟ์ cross กันกับ Sneaker On Site วิดีโอนี้ก็จะถ่ายให้ดูขำๆว่าว่าแบบเออบ้านแอดมินเต้ยเป็นยังไง แล้วก็เวลาเราจะไลฟ์กันเนี่ย มันทำอะไรยังไงประมาณนี้เนาะเออให้ดูตลกตลกไปดูขำๆครับอ่าแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านผมอยู่นะครับ ผมก็กำลังเตรียม เตรียมรองทงรองเท้าที่แอดมินเต้ยบอกว่าให้เอาไปด้วยนะครับ ก็แล้วก็กระเป๋า โอเคโอเคก็ อ่ะ ไปลุย บริเวณโรงรถที่บ้านผมนะครับ ผมเอาไว้ตากรองเท้าที่ใช้มาเยอะๆนะฮะเช่นบางทีรองเท้า trail ที่แบบเปื้อนๆมากๆเราก็มาซักแล้วก็มาตากไว้ใช่ไหมแล้วก็บางคู่ก็ที่ใช้บ่อยๆก็มาตากไว้นะครับอ่าก็วันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องของรองเท้าคาร์บอน อ่ามีที่มีแผ่นคาร์บอนผมเลยเอา Alpha กับ ASICS Meta Racer ไปด้วยนะเออเพราะว่าเพราะว่าแอดมินเต้ยแกไม่มีสองรุ่นนี้นะครับแต่ที่เหลือแกมีหมดเลยที่เหลือแบบที่อยู่ในตู้นี้เนี่ยอันนี้คือที่ใช้บ่อยๆช่วงนี้นะครับ อันนี้โอเคไป กล้องไปด้วยแล้วกันเนาะ ไปกันครับ สำหรับประเด็นที่เราจะไลฟ์กันวันนี้นะกับ Sneaker On Site กับ Where to Run เนี่ยสงครามรองเท้าคาร์บอนนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยปีนี้มันเป็นยังไง มาถึงบ้านแอเตอร์แล้วบ้านนี้จะสวยมากๆแต่มาแล้วครับ อืม นี่ครับฉากที่ทุกคนคุ้นเคยครับผม ฉากนี้นะฮะ โอ้โหรองเท้าเต็มบ้านเลยครับผมสวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอครับ
โอเค
อ่า อ่า
อยากจะให้ผมพูดอะไรไหมครับ เรากำลังจะไลฟ์กันนะครับตอนนี้
อ่าวันนี้ผมถ่ายประมาณว่า vlog ไปไลฟ์บ้านออเตอร์
อ๋อ
เอออะไรประมาณนี้นะฮะ
โอเค
วันนี้เราจะไลฟ์กันเกี่ยวกับเอม
อ่า
Sneaker On Site เรื่องเอ่อสงครามรองเท้าคาร์บอนนะครับโอ้โห อู้ตาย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 มีบางคู่นะฮะยังไม่อยากเอาออกจากออกกล้องนะครับขอขยับเบาๆนะเออแต่ถึงวันที่วิดีโอนี้เสร็จก็คงออกได้แล้วมั้ง เออโอเค นี่ครับดูครับการเตรียมการนะครับก็โอ้โหบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าบ้านดีไหมผมเรียกว่าสตูแล้วกันเนาะ ก็นี่ฉากที่ทุกคนคุ้นเคยฮะมีการจัดแสงนะครับ แล้วก็อ๋อผลงานที่ ที่หลายคนก็เห็นภาพนี้ไปแล้วในเพจนะนะ อืมแล้วก็การเตรียมตัว
จะบอกว่า
เอ
เอ็มถามว่า
อ
ได้ซื้อ Stream StreamYard ไว้ไหม ซื้อแพ็กเกจไว้หรือเปล่า ผมบอกว่าผมยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ไลฟ์
อ่า
เอมก็เลยจะซื้อเองแล้วกัน
โอเคอ๋อตอนนี้เหรอ
ใช่
เอ่อตอนนี้เอมก็อยู่ในนั้นใช่ไหม
เอออยู่ในแชทครับอยู่ในแชท
อ่าโอเคโอเคนี่ก็คือบ้านของแอดมินเต้ยนะครับตรงส่วนนี้ก็นั่ง สบายๆได้นะครับดูทีวงทีวีเล่นดนตรีรอไปแล้วก็แต่ส่วนทำงานของแกอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคผมวางของไว้ก่อน มาดูตรงนี้กันฮะ โอ้นี่แค่ส่วนหนึ่งที่เอาไว้ในบ้านนะครับ เออวันนี้ผมจะต้องขอยืมรองเท้าหน่อยนะที่ต้องเอามาใช้นะเออโอ้โห มันเยอะจนแบบว่า อืมเยอะจริงๆอ่ะ โอ้สุดยอด
แล้วครั้งก่อนเอมใช้ตัวไหนฮะ
ซึบนี่มีไฟ on air ขึ้นมาด้วย
ดูใน StreamYard โอเค เพียบเลยคอมเมนต์
คอมเมนต์ขึ้นมาเต็มเลย
เสียงโอเคครับ ชัด ได้เลิกเสียตังค์แล้วสินะ ไลฟ์กี่ชั่วโมงดีหัวข้อเดือดมาก โอ้โห สักห้าชั่วโมงไหมครับวันนี้ เวอร์ไป ชัดเจน ชัดเจน โอเค
จบไปแล้วครับผมการไลฟ์นะครับ
ใช
พอเสร็จเราก็ต้องมาเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับลงทงรองเท้าเก็บให้เรียบร้อย
่ บางนั้นก็วางไว้เรื่อยเปื่อยครับ
อ่าวางไว้
วางไปทั่ว
วางไปทั่ว
เออ
อืม เนี่ยฮะพอเสร็จแล้วก็ไลฟ์วันนี้ถือว่าอุปกรณ์น้อยมากเลยนะครับถือว่าอุปกรณ์น้อยมาก ก็ไฟเฟยก็เปิดไว้เงี้ยอ่า อืม เอาล่ะก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับผมก็จะไปรับ ซี อี โอ แล้วเราก็จะไปกินข้าวกันนะฮะไม่รู้แอดมินเตอร์จะไปด้วยหรือเปล่าวันนี้ว่างไหมเนี่ย
ว่างว่าง
วันนี้ว่างแล้วโอเคก็อาจจะไปด้วยกันแล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับก็ขอบคุณแอดมินเตอร์มากนะครับที่ไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะผมเข้ามาผมก็ถ่ายเลยไม่ขออนุญาตอะไรเลยนะครับอ้าว
ไปได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร โฆษณาหน่อยฮะ
เอ่อรูป รูปวาดนะครับของ Where to Run อันนี้ เป็นแบบพิเศษมากๆ เพราะว่าออโต้โกสุมพิสัยเนี่ยนักวาดการ์ตูน ชื่อดังวาดให้นะครับ ก็อันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะไปทำอะไรต่อ ก็ถ้าเกิดใครชอบโปสเตอร์ อยากให้มันเป็นโปสเตอร์หรืออะไรลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่า ชอบไหมสนใจไหมนะครับ ฝากด้วย
เอาล่ะไปกินกาแฟกันดีกว่าครับผม
มา
เอาละครับ และนั่นก็คือการ ไปดูการทำงานของแอดมินเต้ยที่บ้านนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่า อย่างไรบ้างครับสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าแกเป็นคนที่ทุ่มเทนะครับ แล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Where to Run นะครับผมเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ